ความหล่อกันหน่อยครับ ใครหล่อกว่ากัน ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ครับผม
FC ทุกท่านครับ
มาวัดความหล่อกันหน่อยครับ ใครหล่อกว่ากัน ก็พี่โคก สูงกว่านิดนึงนะครับ สูงกว่าประมาณคืบหนึ่ง ใช่ไหม ประมาณนิด นิดนึง
แต่หัวสูงไม่สูงกว่าครับ
หัวพี่ป๋องเขาจะเตี้ยจะสูงกว่านะครับ พี่โค้กเขาจะเตี้ยๆหัวเตี้ย
มีบาเต้นวัน งานฉุกเฉินเขา เราพนักงานที่ไหนเราไม่เชื่อมันเลย
ซ้าเข้านี้ได้ไหม สีข้างนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยจะเอาไปลงเพจวันนี้หน่อย
ก็ วันนี้มีงานอะไรเอ่ย
ถ่ายรายการ
เป็นซ้อมนะครับ
ซ้อม อันนี้ชิดอีกได้ไหม
ก็มารวมตัวกันอยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่
ขาสั้นใช่ไหมเนี่ย
สั่นไม่ตลอด ระหว่าง
มองเล่นยัง มองกดแก้วยัง กดเพลย์แล้วกดหน้าจอ ครับผมวัดความรอกันหน่อย อันนี้ชื่ออะไร ขวัญเมือง อันนั้นแฮปปี้ อันนี้ดิ พลายงาม พลายป๋อง พลายโคก พลายทองเงิน ก็มีแต่หล่อๆนะครับ ยังมาไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกหลายเชือกเลยครับ พี่ป๋อง เศษนั้นไปไหนเนี่ย
หาไม่เจอครับ
<laughs> หาย
อยู่ครับอยู่
ไปถอนจากคนเจอมา200มั้ง
ฮะ
เศษไอ้
เด็กงานนะ
ครับ ที่จับเก็บได้
เก็บได้อยู่ไหน
เก็บได้อยู่
อยู่หลัก
ตรงนั้นแหละ
อันนั้นแฮปปี้
อ๋อครับ
แฮปปี้บอก แฮปปี้ขวัญเมือง
งาเขาปีหนึ่งนี่ออกยาวไหมนี่
10% ได้มั้งไม่รู้กัน 10%อย่างเงี้ย ออกเร็วออกเร็วเอก10เอก10ตัดเท่ากันตอนนี้เอก10 160ของ170ตัดเมื่อปีไหนตัดเพราะไม่ทองแดงไงไอ้เคนอ่ะวันเดียวกันเลย
อ๋อ
ครับ อ๋อมาวันนี้ซ้อม
เชือกไหนเป็นพี่นี่
ทีนี้
ตัวนี้เป็นพี่
ไหน25
ตัวนี้เท่าไหร่ป๋อง
26 25 26 แล้ว26 27
มีร่วม
โคกดิ
3
23อ๋อ
ก็มาซ้อมวันนี้ก็มารอ
แต่โคกนี่จะสูงกว่านิดนึงนะครับ ดูความหล่อครับ
ร่างกายอุดมสมบูรณ์อายุเรียวนิดหน่อย
กินต้นไม้เยอะ
ก็เขาเรียกว่าพี่โคกนี่
ออกกำลังกายบ่อย
เขาจะแก้แดดหน่อยนิดนึงครับอายุน้อยแต่แก่แดดเยอะครับ
ออกกำลังกายบ่อย
ออกกำลังกายเยอะเลยไม่บ่อยครับเยอะครับ
ช่วงวัยรุ่นนี่ออกกำลังกายบ่อย
พี่ป๋องเคยมีลูกไหมพี่ป๋อง
เคยมีครับ
เฮ้ยจุดติดน้องละพี่เจ๊ได้นี่มาสอนมา
แต่ลูกอยู่ภาคเหนือ น่าจะ 3 เชือก ตายไป 2เหลือ1
ประมาณ 3 เชือก
เฮ้ย
ก็เสียชีวิตบ่
คุยน้อง
เสียไป 2
เสียอ๋อเสียไป 2
เสียตอน เกิดมาได้2-3 ปี
โอ้นี่ก็เป็นนี่ครับฮะ เดี๋ยวให้ขึ้น
ที่อยู่ก็เป็นช้างกะเหรี่ยงอยู่ไม่เจ็บแต่
ตีกัน
ไม่เคยเห็น
ขายไปบอกเลยว่าไง
บางคนทิปนิดเดียวครับ
เลี้ยงอยู่นั่น
คนทิปครับ
อ๋อทับให้เขา
ทำให้เขา
อ๋อครับครับครับ
ทับฟรีด้วย
ทางคนทิป
ตอนนั้นฟรี
สาวพิการสายตา
ไม่มีราคาขนาดนั้น
คือยังไม่มีมูลค่าเท่าไหร่
เขาไม่ค่อยดีนะตาเขาไม่ค่อย
ตามองเห็นครับ
ว่าจะไปตาม
ลอง
ดูว่ามัน
อืม
เหมือนพ่อไหม
ตาบอดทิป
แต่เคยพี่เอารูปมาให้ดูอยู่
ตัวผู้หรือตัวเมีย
งาครับตัวผู้งา
อืมครับผม
ใส่พวกผู้ช่วยผู้นำทางครับ ข้อหนึ่ง
โอ้ย
30นิด
มันเจ็บตาบ่
รู้อะไรขนาดนั้น
รูปงาน
ไหลน้ำตาไหลแห้งแน่เนาะ
ต้อง
จักปีแล้วพายงามนี่
13
13 ปีโอ้13 ปีก็ใช้ได้อยู่ครับตัวใหญ่ ไม่ใช่เท่ากันกับตอนนั้นหรอ
ไอ้พวกผมสูง เอาแล้วไม้ค้ำอยู่นี่ดัด ค้ำหัวค้ำคอ
ควานออสนี่ สมกับฉายาชาละวันนะครับไม่เคยใส่เสื้อครับ
เจอตลอด
ถอดเสื้อตลอดครับ
มันอันนี้ครับ
มันเกะกะวะ
ครับโอเคครับ ใส่เวลาไปงาน ใส่เวลาครับ ใส่ไม่ติดกับพอครับ ไม่เข้าให้มัน กล้องตามกล้อง
เป็นลูกคอกบ่
เปล่าซื้อจากชัยภูมิ
ซื้อมาตอนกี่ปีครับ
น่าจะ เท่าไหร่ครับ
10 กว่าปี
ยังไม่ถึงนะผม
7 ปี
รุ่น กำลังโชว์
โอ้โห
ขนาดโชว์รุ่น
7 ปี
ก็ประมาณนั้น
อ๋อ
โอ้มันท่วมหัวนี่
ไม่ได้คุยกันเลยโอ้เดี๋ยว จบเลย
ตอนเล็กงาเขาจะเป็นยังไงแบบนี้บ่คล้ายๆ
เหมือนในของเฉลิม
หลิว ของไอ้ทองเงิน
แคบ
แคบๆเหมือนกัน
ดูไม่ได้ครับ
อ๋อ
มารอตอนโตครับ
ตอนโตนี่ก็แหลมเลย
ตอนโตดูได้ครับมุมข้างๆสวย
ดู สวยครับข้างๆสวย
ข้างหน้าไว้มันจะ แคบนิดนึง
ครับ
ทางออก ดัดตรงนี้ดัด
ดัดได้อยู่บ่
ได้ ดัดไปงานมันยาวนี่นะ
มัน ไม่ใช่มันจะ เข้ารูปคืนมันบ่ดัดได้อยู่บ่
เข้า
นาน
เข้า
เราต้องใช้เวลานานไงดัดปล่อยไว้หลายปี อยู่
แต่เคยเห็นในอยุธยาดัดอยู่นะ
ดัดอยู่
ไม่ใช่มันจะบวม
ไม่บวม
บวมเลย
งานมันยาวไงงานมันสั้นไม่บวมดัดทีละนิดไงประมาณ5 เซนอย่างนี้นะ
ใส่ซ้ายขวานะ
นั่นแหละ
ตัวหมุน
แต่ว่าแต่ปลายมันปลายของเขานี่
ตรงปลายงานมันยาวนี่นะ
มันเป็นรูเลยเนาะ
ช
ชนกันจนจะแตกแล้วครับ
นนี้มา หลายปีครับ เคยพลาดมาแล้วกลับมาเหมือนเดิมพลาด แล้วมันกลับ
เคยตัดไหมครับ ตัดกี่ครั้งแล้ว
อยู่กับผมนี่น่าจะ 3-4 ครั้ง แต่จะตัดไม่ค่อยเยอะตัดแค่20 เซน ไม่เคยตัดแบบ
ตัดเหลือต้องขาว
สวย
ตัดไม่เคยคือเขาครับตัดกลัวตกงานแล้วตัดเยอะกลัวตกงาน
มีแม่ว่าร้าน
ช้างงาเยอะช่วงนี้ไม่กล้าตัด
ของผมก็หาเรื่องเหมือนกันแหละ
ตัวไหน
ตัวนั่นแหละ
ไปอ่ะ
ครับ ผม
ไม่ยาวสูง
ยาวนั่นยาว
ออกพรรษา
เลยง่วงแล้ว
ให้มันอยู่ค่อยกันพอดีนะ
เลยง่วงแล้วตอนนั้น ใช่สบาย
แล้วงา
เฮ้ยปะจะได้ไง
สักใบงายาวกว่างวงมั้ง
งายาวกว่างวงครับ เพราะงวง
ช้างงายาวกว่างวงมีกี่ตัวในประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่มีไม่กี่เชือกครับ ก็ FC เขาทวงมาเยอะครับ
แอบยาวกว่างวงเหมือนกัน
เพราะนั้นกว่าจะได้ก็ประมาณ10 กว่าปีนะได้ขนาดนั้น
ตอนเองหายไปวันนี้ เดี๋ยวมาเด้อ ตอนเองสอนงานวันนี้ มาอยู่กับแม่เลยมาอยู่กับลูกเลยเด้อ หาลูกแม่
สำเร็วอยู่ไหนพี่ยัน สำเร็วไปไหน
เอ๊ะทำเร็วยังไม่เห็นเลย
ยังไม่มาหรอ
ยังไม่เห็น
ติดแล้วติดแล้ว
แม่โทรเฟซเฟิร์สมันปิดหมดเลยตัว
เมื่อคืนโทรหาเขาไม่ติดเลย
เขามีธุระมั้ง
คลิปให้ดูน้อย
วันแม่เขาไหว้แม่มันก็หาไหว้เมียไอ้ห่า
เอ้าทองแดงไปไหนครับ
เขาเป็นงานหลุดครับ
งาหลุด
ครับผม
โอ้ <laughs> อันนี้คือแม่ของโค้กเลยเนาะ
ครับผม
นี่แม่ของพี่โค้กนะครับนี่ พังน้องดา
ช้างงาแทงเลย
ก็วันนี้เอาความหล่อของพ่อพลายหลายๆเชือกมาฝากนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ